แกะเมื่อกี้ ซีลตรงเนี้ยที่ว่าเอาทรายรอบนอกใช่ไหมแล้วเราก็ฝังตรงนี้ลงไปเลย ฮะ มันจะโอเคไหม เห็นไม่ต้องเยอะหรอก มันชื้นอยู่แล้วมันเย็น นิดเดี๋ยวเอานี้ห่อ
ขึ้นมา ถังน้ำไว้
ขังน้ำไว้ก็ได้ครับขังน้ำรอไว้ก็ได้
จะได้ไม่
ครับผมมันจะได้
อะไรครับ
อะไรประมาณแต่ว่าถังข้างนอก
เวลาแก๊สออกมามันจะร้อนนะถ้าเราใส่เครื่องยนต์ตรงๆเนี่ยมันจะร้อนเกินแล้วเครื่องมันจะน็อก
คือตัวนี้เราทำเหมือนไอ้เตาข้างล่างครับสมมติเราทำอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
ให้มันเย็นมาหน่อย แล้วก็มันจะเป็น
ใช้ระบบก็เอาทรายโรย
จริงๆใช้ท่อทองแดงอะไรก็ได้
แล้วก็เอาฝาครอบ ก็อยู่แล้ว
อันนี้เราทำแบบ ทุ่งมันถอดได้ฮะไปไหนถอดได้
อันนี้คือ เรากลัวโดนถอดอีกครับเราก็เลยทำเผื่อไปแล้ว <laughs> ถ้าจะถอดให้ดูก็ได้นะครับถอดให้ดู
คือเตานี่มัน1,000 องศา ร้อนมาก
แก๊สเริ่ม
ก็เราเคยเชื่อมสังกะสีตะกั่วละลาย
แล้วจุดนี่คือเอากระดาษแล้วก็ถ่านลง
ครับเหมือนจุดเตาเลยครับ
แล้วสักพักหนึ่งแล้วก็เอากระดาษลงหน่อยหรือว่าไม่ต้องแล้วพอกระดาษมันติดก็คือ
ลดซะหน่อยพี่มันร้อนเกิน ไม่เครื่องยนต์มันจะร้อน แล้วมันจะน็อก
ครับ
จุดเอาถ่านติดก็จบแล้ว
ครับ
เราก็ลดลงไปซะหน่อย
คือเอากระดาษลงก่อนมันก็จะจุดถ่านเล็กๆให้ติดแค่นั้นเองแต่จากนั้นก็
ใช่ครับ
อันนี้มันร้อนอยู่แล้ว
เอา เนื่องจากเราไม่ต้องการกรองเอาถ่านใส่ถ่านลงไปเรื่อยๆ
เราต้องให้มันเย็นลง
ใช่ครับคือเราต้องการให้มันเร็วขึ้นเราก็พยายามล่อไปเรื่อยๆ
แต่ที่นี่อากาศเย็นมันก็เลยไม่ค่อย
แต่สังกะโพนี่จะมาใส่เพราะว่าประหยัดเฉยๆ
แล้วก็มันจะ
หรือว่า
คือถ้ามี
เวลามัน
ใส่
อยู่แล้ว
วิ่งอย่างเงี้ย
ให้ดูเฉยๆ
พวกทาเนี่ยมันจะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง
คือเราใส่ให้ดูเพราะว่าถ้าบ้านเนี้ยมีสังข้าวโพด
มันก็จะเป็นการกรอง
ก็
ใช้
เครื่อง
จุดได้ว่าเราทำได้แต่ว่าจริงๆถ้าจะใส่เครื่องยนต์อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่า
สังข้าวโพด ไม่เหมาะควรจะเป็นถ่าน
3 เดือนนะ
ก็จะเป็นถ่านเท่านั้น
ครับ
แล้วไอ้ตัวนี้มีการกรองก๊าซให้เป็นไม่สุดไหมหรือว่าไม่ต้อง
คือเราปั่นเล่นกัน
ว่ามีฮะเพราะว่ามันจะตอนนี้ถ้าเราใช้ถ่านปุ๊บเนี่ยใช้แค่แผ่น
ต้อง
นี่ก็เห็นไงปั่นไฟ
รองน้ำที่อยู่ในท่อไอดี
ตัวนี้แหละ
เมื่อคืนโอ้โหเชื่อเลยสุดยอด
ชื่อลมศักดิ์ไหมครับ ชื่อลมศักดิ์
กันไอ้พวกเขม่านิดหน่อย
ที่ขายทั่วไปฮะ6,000
ก็เหมือนกองอากาศทั่วไป
บอกเครื่อง
เครื่องกรองอากาศ
เครื่องปั่นไฟ
เพราะว่ามันไม่มีอันนั้นแล้วไงเพราะว่าเราเผาแล้วยิ่งเราใช้
บ้านก็เรียกเครื่องปั่นไฟ
active carbon นะโอ้โหสบายเลย
เป็นซี ท่อจอยดีเฉย
เนี่ยเดี๋ยวนี้ว่าใช้แก๊สอย่างเดียวไม่ได้ใช้น้ำมัน
แต่ถ้ามุดที่นู่นเป็นแค่ใส่ถ่านธรรมดาของชาวบ้านเงี้ยเราไปขอมาเราก็ใช้
คือตอนแรกสตาร์ทเนี่ยเราสตาร์ท เบนซินน้ำมันก่อน
ลอง
ก็
พอเรา test ว่าแก๊สมี
ดูว่า ตรงนี้พอจุดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ใสแล้ว นะเราก็ปิดวาล์วน้ำมัน
มันมีคราบสารทาเกาะไหม
สายนี้ก็ต้องเปิดตัว
เนี่ยเราจุดตรงเนี้ยเราจุดไฟดูว่าแก๊สมันมา
ถ้าไม่มี อ๋อ
ใช้อะไรกรอง
พอเสร็จแล้วเราก็ปิดวาล์วตัวนี้มันปล่อยไป
ที่ไปขายซื้อเหล็กไก่
ข้างใน
ปล่อยเหล็ก
แล้วเราก็ปิดน้ำมันก็เข้า
โอ้ถึงได้มุ่งมาทางนี้
เริ่มอันนี้เริ่มติดแล้วฮะ
เพราะว่าที่อาจารย์เนี่ย
เราจะต้องจุดให้ติดดีๆ
แรกๆเราก็จุดกันโห
โอ้ยแรกๆเลยโอ้ยถอยพัดลมเข้าถอยพัดลมออก
จุดกันไม่รู้จะจุดยังไงพอตอนหลังพอมาได้ controller ตัวนึงจบเลย
อ๋อ
กูปัดอัดเต็มที่
ที่บอก ที่บอกจุดวันลอยกระทงเราเห็นแล้วออกข้างเลยหรือยัง
นั่นแหละ ออกทั้งสองข้างเลยวันนั้น
เริ่มติดแล้วครับเริ่มติดแล้ว
ออกทั้งบนทั้งล่าง
ที่ไฟแดงเหมือนเราก่อถ่าน
เจาะตรงไหนมันก็ออกหมด แก๊สมันเยอะมาก
เหมือนเขาย่าง อะไรอ่ะย่างไก่ย่างอะไรอ่ะ
อย่างเงี้ยครับเหมือน คือห้องเผาไหม้เนี่ยต้องทำอุณหภูมิ600 ถึง 800ครับ เพื่อที่จะทำให้มันเกิดปฏิกิริยา ครับ พอเกิดปฏิกิริยาปุ๊บมันจะเกิดแก๊สเหมือนเราจุดแกะเมื่อกี้ครับ ถ้าไม่มี
ได้ที่ของมันแล้ว
ถ้าไม่ได้ที่นะยังไงก็ไม่ติด ก็ผมอะครับ จุดพอจะดับ เฮ้ยมันแรงเกินแล้วถอยออก ถอยออกห้องผมไม่ดับอีกใส่เข้าไปไปโอ้โหอยู่ไงครับ คืออุณหภูมิมันไม่นิ่งถอยเข้าถอยออก จนวันนั้นแบบไม่รู้จะทำไง เต็มที่เลยครับระเบิดให้มันระเบิดเลยกับอาจารย์นาทีวันเพ็ญเดือน12ลอยกระทง เขาไปลอยกระทงกันผมจุดเตา
เตานี้เหรอ
เตานี้เลยครับที่อาจารย์ยืนอยู่ครับที่อาจารย์ยืนอยู่ในรูป
อยู่กันสองคนคือว่า สละแล้วไง
สละแล้วซึ่งกิเลส
เป็นไงเป็นกัน
ไม่ผมเห็นมันถอยเข้าถอยออกผมรำคาญมึงอัดไปตรงๆเลย
เอาตรงๆเลย
ออกมาจุดไฟเนี่ยหน้าแทบแหก พุ่งมาใส่นะ
โอ้ลุกแรงมาก
มันคงขึ้นมาเป็นลำเลย
เดี๋ยวนี้ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องแรงก็ได้มันจะ ช่วงจุดนี้ต้องแรงเลยครับ
จุดแล้วปรับให้แรง
ครับเพราะว่าต้องทำให้มันติดครับ เพราะถ้าเบาปุ๊บมันติด
พอได้ที่แล้วก็ใส่ฟางข้าวโพดทีนี้ใส่อะไรอ่ะ
ใช่ฮะทีนี้เราก็มาหลีตัวนี้เอา หลีว่าเราจะใช้เข้าเครื่องยนต์ขนาดไหน
เบา อืม
พอเรามาหลีปุ๊บใช่ไหมครับใส่เครื่องยนต์มันกินน้อยมากครับ เพราะว่าเหมือนกับ LPG เติมถังนึงก็วิ่งได้ตั้ง 300-400 โล
อืม
เริ่มให้มันลุกเลยครับให้มันลุกจริงๆเลยนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าถมไปเนี่ยมีโอกาสดับ
ก็เท่าไหร่ก็ได้
เราต้องการใช้ทั้งวันก็ต้องไซโลใหญ่หน่อย
ทั้งวันก็ต้องไซโลใหญ่ ของเรา ก็มีไซโลก็เติมไว้เติมไว้เติมไว้พอเราใช้ก็เป็นชักชุบเสียบลงไป ทำเป็นเปิดก็เปิดครับค่อยๆเปิดอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแกบก็ปล่อยมันไหลลงไปเลย คือตอนแรกเราที่ไปดูแกบอ่ะปัญหาของเตาแกบคือมันเติมเชื้อเพลิงไม่ได้ แต่เทคนิคพอเราจุดแบบเนี้ยเราจะเติมเชื้อเพลิงได้มันจะใช้ได้ต่อเนื่อง ก็เลยเรารู้ว่าตัวเนี้ยจะดีที่สุด นะแบบนั้นก็คือใส่ลูกปืนไปก็หมดก็เปิดมาแล้วใส่ยุ่ง แกบมันก็ต้องจุดข้างบนแล้วมันค่อยๆไล่ลงไปแต่ตัวเนี้ยมันเติมเชื้อเพลิงข้างบนได้ พอเปิดฝาเติมเชื้อเพลิง
ตอนเปิดฝานี่คือเครื่องยนต์ก็จะดับ
ไม่ดับครับ
แก๊สมันจะลอย
มันเหลือมันเหลือ
อ๋อมันขังอยู่ในท่อมันวน
แก๊สมันเยอะ มันก็เหลือ
ก็ติดปุ๊บจุดก็ติดเลยฮะครับ
เครื่องมันจะดูดเข้าไปเอง
นี่ฝนมันตกใส่แล้วถังอะไรมันชื้น
ถ่าน1 กิโลเท่าไหร่นะกำลังจะ
ประมาณ1,000 วัตต์ชั่วโมงหนึ่ง
เขาติดเครื่องดูแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังเหรอ
ยังไม่ได้ยินเสียงติดเครื่องเลย
เอารอให้มันติดก่อนปนแก๊ส
อืม
สักกิโลเดียว
ถ่านกิโลเท่าไหร่ครับ จะคำนวณดูว่ายูนิตถึงเท่าไหร่
เราไปเอาเศษถ่านมา เราไม่มีคอร์ส
ที่ผมบอกว่าเอา
ถ่านฟรีผมให้ฟรีครับ
พอดี กิโลกี่บาทจะได้คำนวณ
ลงได้ครับแต่ว่า
เศษถ่านที่ผมให้ฟรี
ถ้ามันเป็นกระบอกมันจะไม่เป็นชั้น
อันนี้จากผลทดลองที่เขาทดลองกันมานะถ้าแกบเนี่ย2 กิโล ชั่วโมงหนึ่ง
ที่เมื่อกี้คุยเล่นๆบอกว่า
จริงๆมาอัดเป็นแท่งแล้วยัดลงไปได้ นี่ให้เขาทำอยู่
ก็
ทำเป็นถ่านอัดเม็ด
อาศัยพี่นั่นแหละมีเครื่องอัด
เราจะทำถ่านอัดเม็ด
เราก็เติมลงไปเลยนะครับ
เนี่ยพอมันติดเสร็จแล้วเริ่มเทใช่
เศษถ่านอะไรก็ใส่ลงไปเลย
อันนี้ผมให้ฟรีครับ
นี่ก็เผาถ่านอยู่แล้ว
ตัดให้ฟรี ไม่ต้องซื้อ
อ๋อ
เพราะนั้นมันเหมาะมากถ้ามีถ่านอยู่แล้วนะ ทุบมันแล้วก็ใส่ แล้วใช้ถ่านเนี่ยมันจะไม่มีทาไม่มีควัน
อ่า ทาถูก
มันจะใสปิ้งไงใส่เครื่องยนต์ได้เลย
ทามถูกออกไปหมดแล้ว
ถ้าพี่ไปใช้วัสดุอื่นน่ะมันก็มีทำตัวกรองทาทิ้งกรองอะไรอีก แต่ถ้าเป็นถ่านนี่จบเลย
อ๋อนี่เพิ่งติดใช่ไหมยักษ์
ติด
โอ้ยแสดงว่าน้ำมันลงไปในนั้นดิ
ติดยาก
แล้วเมื่อก่อนไม้ขายแล้ว
ไม่รอบๆมันชื้นหมดเลย
ไม่ใช่
เชื้อเพลิงก็ชื้นอะไรก็ชื้น
ยิ่งอยู่ทางใต้สวนยางเนี่ยเก่งเยอะเลยนะครับ
ไม่เดี๋ยวนี้ก็ขายหมดโรงงานรับซื้อหมดไปหมดนะ
เศษไม้กิ่งไม้
ขายหมด
ซื้อหมดเลย
ซื้อหมดซื้อเต็มกิโลหมด
ไม่น่าล่ะ
เนี่ยพอเรานั่นเราก็ลองจุดดู
แต่มาทำไม้เทียมแล้วให้กันนะ
เขาไปทำไบโอแมสหมดนะ ไปดูไฟฟ้าไบโอแมสหมด
แต่ยังไม่ติด
ควันมันจะต้องค่อยๆสลาย
มันจะต้องค่อยๆสลาย
ต่อไปเพื่อนมาขุดเอาหมดเลย
โอ้จานติดเจ้าเลยครับ
มี มาดมกลิ่นไหมฮะมันจะเริ่มมีแก๊ส
เริ่มมีแก๊สออกมาแล้ว
กลิ่นเหมือนกับไอ้แก๊สก้อนอ่ะ
ใช่
เคยเห็นไหม
เอา
แก๊สที่เป็นก้อนอ่ะเหมือนกันเลยครับ
อ่าได้ เอาจมูกเข้าไปใกล้แล้วทดลองติด
เนี่ยดมดู
นี่
มันจะมีกลิ่นนะฮะเริ่มมีกลิ่นแล้ว
แก๊สตัดยาง
แก๊สที่ว่าใช้ตัดยาง เหมือนเลย แก๊สออกมากลิ่นเดียวกันเลย
เดี๋ยวพอควันเริ่มหาย จะกลายเป็นแก๊ส
จะใส
และไอ้ถ่าน
จะไม่มีควัน
ที่เป็นผง
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเทสต่อไปขั้นต่อไปคือเราจะลองทำ
เวลาถ่านตัวนี้มันจะนานขึ้นเยอะ
ถ่าน ใช่ใช่เนี่ยกำลังให้เขาทำอยู่ เราจะลองเช็คดู
ตัวนั้นเราใช้แบบสกูป บีบ
สกูเพสนะฮะใช่
แล้วทำบล็อกให้มันไหล
ครับลองจุดดูแล้วถ้ามันติดครับพอมันเริ่มติด
ผมทำอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นเหมือนหัวอาหารหมูอะ
ใช่ครับพอก่อนจะปล่อยเข้าเครื่องยนต์แล้วก็เทสไฟท่อ
อ๋อ อาหารที่เป็น
เครื่องบด
เครื่องบดหมู
เครื่องบดหมูใช่ไหมครับพอมันบีบออกมาปุ๊บมันจะเหมือนหัวอาหารหมูเป็นเส้นเส้นเส้นออกมา
อ่า ใช่ใช่
แล้วปล่อยมันแห้ง พอแห้งแล้วก็มา
นั่น มันค่อนข้างจะทนนะ แรงไฟมัน
เดี๋ยวชุดนี้คือเราทำแบบว่าถอดประกอบโชว์ไง
แต่ความหนาแน่นยังไม่ได้ครับ
ความหนาแน่นไม่ได้นะ
คือจริงๆถ้าเกิดนั่นปุ๊บมันจะทำสามทางอย่างเงี้ยไว้เอาไว้เดน
แล้วในกรณีที่ลักษณะว่าแป้งที่ผสมเข้าไปเนี่ยตัวนี้มันช่วยไม่ได้นะ
แป้งมันนะครับ
อ่า
ดีครับช่วยได้
ไอ้ตัวนี้มันช่วยความหนา
ช่วยได้
นี่มาแล้วครับ
ความแน่นขึ้นเยอะเลย
เราก็ใส่
นี่มาแล้วครับ
อ่า
นี่ครับเริ่มมาแล้ว นี่เป็นแก๊สแล้ว
คิดว่าจะส่งวัตถุดิบไปให้พี่อัดให้
เริ่มแล้ว
ติด
ได้เลย ได้เลย
หรือไม่
ไม่เอามาตั้งนี่เลย
ทีเนี้ยใส่
ก็เอาเครื่องมาตั้ง
เอามาตั้งนี่เลย
อะไรก็ใส่เลยนี่ครับ
เพื่อมนุษยชาติ
แก๊สมันจะเหลือเห็นไหมฮะ
เนี่ยพอติดอย่างเงี้ยเราใส่เชื้อเพลิงอื่นได้
อ๋อนี่ติดละ
อันนี้ยังไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์ปุ๊บจะไม่มีควันเลย
ใส่ข้าวโพดใส่แกบใส่อะไรได้หมด
ลุกแรงมันเหลือครับ อันนี้เหลือ มันใหญ่มาก
อันนี้ที่เราชวนนะแบ็คไม่ค่อยเกิด
ไม่ถ้าทำอย่างเงี้ยไม่
ไม่มี black ครับไม่มี black เนี่ยครับเป็นแก๊สโอ้แรง แล้วมันเหลือฮะ ท่อมันใหญ่
เวลาต้มไม่ได้มาทำกับข้าวที่นี่ได้ด้วยนะ
โอ้ยเนี่ยเอานั้นวางเลย
คือแบบเมืองนอกเนี่ยมันจะ
หัวเตาผมนะ
นี่มาทำข้าวได้เลยเนี่ย
ได้ฮะ
เนี่ยมาครอบ
โอ้มาทำข้าวได้เลย
ต่อมาดูเปลวไฟ
เพราะฉะนั้นเราได้ก็คือเราไปทำหุงต้มได้ด้วยเราได้แก๊สด้วย
อาบน้ำร้อนเอาจากนี่เลย
โอ้โหเท่เอาไปทำอะไร
ไม่ต้องไปทำ
เห็นไหมเปลวแก๊ส เพราะนั้น
อันนี้ครับข้าวที่ลงครัว
สบายฮะ แล้วมันจะแรงกว่า
แต่พอหัวใหญ่
คือหมายความว่าเวลาเรา มีไซโล ช่วงนี้ปล่อยให้มัน
ใช่เราพี่ก็ดึงช่วงนี้เลยแล้วมันไหล
ใช่ พี่ก็ดึง
คือเราพอเราจุดติดแล้วอ่ะอันนี้พี่ก็ใส่ ดึงปั๊บมันก็จะไหลลงติด
ไม่นั่น
จริงๆตัวนี้ไม่มีนะมีแบบเก่า
ข้าว
พอปิดตัวนี้ก็
มันจะวิ่งออก
โอ้ยสบายครับ
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะเอาแก๊สเราก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์ เพิ่ม
เราอย่างเลย
นะฮะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราปิดข้างบน
มันตอนช่วงที่มันขึ้นท่อเนี่ยมันแรงดันมันไม่ทำให้นั่น
พอเราเปิด
ดูนี่นะครับ เนี่ยฮะติดแล้วครับ เห็นไหมอันนี้คือเราไปใส่เครื่องยนต์นะ เนี่ยมันเริ่มมานี่แล้วเห็นไหมครับ
เป่าไว้ที่เป่า
นี่ครับเวลาเราใส่เครื่องยนต์เราจะผ่านท่อนี้
ไม่ต้อง
แก๊สมันออกมา
เราลุกขึ้นบอลวาวธรรมดา
เห็นไหมครับมันจะมีเปลวอยู่ที่ท่อเนี่ยครับเราเช็คว่าแก๊สมาที่ท่อนี้หรือยังฮะพอแก๊สมาปุ๊บนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ปิดนะ สมมติอันนี้ เป็นอุปกรณ์ปิดใช่ไหม
ติดได้แล้วครับ
นี่นะครับ
โอเคปุ๊บ
พุ่งเลยเหรอ
ดูครับเห็นไหมครับแก๊สออกที่นี่นะฮะ เพราะนั้นแก๊สตัวนี้ปุ๊บจะไปใส่เครื่องยนต์ พอมันเกิดขึ้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็บายพาสไปเลยใส่เครื่องยนต์
มือไปจากไหน
นะครับ จานพันอันนี้ให้ เห็นไหมครับอย่างนี้ปุ๊บเราก็เอาใส่เครื่องยนต์เลย
มีไฟไปด้วยเหรอ
ไม่ฮะอันนี้คือเราจุดแต่ถ้าดับ มันก็คือแก๊สธรรมดาไงแต่เราจุดให้ดูว่ามันมีแก๊สไปจริงนะ แค่นั้นเอง
ถ้าเราอยู่ตอนนี้มันกำลังจะออกหาที่
อันนี้หล่อเย็นนะครับเหมือนเอาน้ำส้มควันไม้นั่นแหละ ถ้าจุดปุ๊บก็ติดเลย
จุดก็ติดเลย มือเปียกครับเปียกไหม ร้อน รับลิ้นเลย
ได้ฮะ ให้วิ่งผ่านน้ำก็ได้
เนี่ยครับ
ให้วิ่งแก๊สลงไปในน้ำเลยนะ
มันที่ลง
เหมือนแก๊สชีวมวลนะครับชีวภาพ ก็ได้ ลงไปน้ำเลย
ไปด้วยกันเหรอ
ทำได้ได้น้ำอุ่นด้วย แถวเนี้ย ได้น้ำอุ่นด้วยเรื่องทีนวันเครื่องเนี้ย
นี่เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์
ไอ้พวกกันนะกันเหล้า ได้ เนี่ยเราสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน
สตาร์ทที่เบนซินก่อน
สตาร์ทที่เบนซินก่อนแล้วก็ปิดวาล์วน้ำมันแล้วก็ปล่อยเข้าก็วิ่งได้เลย
ช่วงเดียวพอเลย
จริงๆก็อย่างที่พี่บอกอะไปลอดให้มันอยู่ใต้น้ำเลย มันก็จะเย็นเลย
เนี่ยทำแบบเนี้ยแล้วก็ขังน้ำไว้
เราเทน้ำให้เต็มนี่ก็ใช้ได้แล้ว
แล้วไอ้น้ำไอ้อะไรนะน้ำ
ต้นไม้มันก็จะตกอยู่ข้างล่าง
เราทำตะกอนดักก็ได้
แต่ว่าถ้าพี่ใช้ถ่านมันจะไม่มีแล้วไง มันจะจบแล้วนะ
ไม่ใช่พูดถึงว่าถ้าเอา
ถ้าเป็นวัสดุอื่นนะต้องเอาออก
ตัวนั้นก็
ต้องกรองออก
แล้วปล่อยนะ แล้วแก๊สมันจะออกตามเองนะ
เนี่ยครับแยกตัวกันครับ
เพราะจริงๆเนี่ย
นี่ก็น่าธรรมดานี่คือเราเจาะเข้าไปที่นี่นะ เจาะเข้าท่อไอดีพอมันดูดปุ๊บมันก็ดูดแก๊สไปด้วยในตัว แล้วก็ต่อสายเข้ามาเมื่อกี้แก๊สที่นี่มันเข้ามาที่นี่ ทีนี้พอท่อไอดีปุ๊บมันก็จะดูดเองเดี๋ยวเกิดไปพัฒนาเป็นแบบว่าเรามีเครื่องดูดเองแล้วก็ปล่อยเข้ามาหรือเก็บในถัง ปั๊มลม แล้วปล่อยมา ก็จะใช้ได้เยอะอย่างกลิ่นแก๊สออกมาที่มัน คือแก๊สมันจะเริ่มเข้ามา นี่เราก็ใส่โหลดนะ แล้วก็ต่อระบบไปหมดแล้ว ข้างล่างใช้ไฟหรือเปล่า
ข้างล่าง ใส่ไฟเลย แก๊สนี่กี่วัตต์
อะไรฮะ
ได้ทั้งหมด
800ฮะ
800 วัตต์
maximum 1 กิโลวัตต์แต่ว่าจ่ายจริงจ่าย800
ถ้าเกิดตัวนี้ใหญ่ก็ใหญ่ตาม
ใหญ่ตามแล้วก็จะกินแก๊สเพิ่มมากขึ้นแต่เมื่อกี้มันเหลือฮะ เพราะว่ามันพุ่งออกข้างนอกเลยเพราะฉะนั้นเราหุงต้มส่วนหนึ่งก็ใส่มาที่เครื่องยนต์ได้ สองอย่าง เพราะฉะนั้นพอนั่นปุ๊บเราก็เติมเชื้อเพลิงให้อีกข้างนอกเดี๋ยวเราเติมเชื้อเพลิง เดี๋ยวเราเติมน้ำเชื้อเพลิงข้างนอก